การหาสไตล์การวาดภาพในแบบของตัวเองนั้น เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาสำรวจตัวเอง และต้องใช้ความพยายามสูง หลายๆคนที่ชอบวาดภาพ หรือวาดภาพมานานพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบวาดสไตล์ไหน และยังไม่รู้ว่าสไตล์การวาดภาพที่เหมาะสมกับตัวเองนั้นเป็นยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการหาสไตล์การวาดภาพที่เหมาะสมกับตัวเองมาแนะนำค่ะ อย่างแรกนะคะ ศึกษาสไตล์การวาดภาพแบบต่างๆ เริ่มต้นจากการศึกษางานศิลปะของศิลปินหลายๆท่าน หรือหลากหลายสไตล์ เช่น การ์ตูน อนิเมะ สมจริง หรือว่าการวาดภาพแบบกึ่งสมจริงค่ะ ทำให้เรารู้ว่ามีสไตล์อะไรบ้าง และสไตล์แบบไหนที่เรารู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมากที่สุดค่ะ สอง ทดลองวาดสไตล์แบบต่างๆ พอเราเข้าใจการวาดภาพแบบสไตล์แบบต่างๆแล้ว ให้เราลองทดลองวาดสไตล์แบบต่างๆที่เราชอบค่ะ การทดลองนี้จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราสนุกกับการวาดภาพสไตล์ไหน และช่วยให้เราเนี่ยค้นพบวิธีการวาดที่เหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ สาม พัฒนาทักษะขั้นพื้นฐาน เรียนรู้และฝึกฝนทักษะพื้นฐาน เช่น สัดส่วนของร่างกาย แสงและเงา การใช้สี เส้น รูปร่างรูปทรง โครงสร้าง และการจัดองค์ประกอบค่ะถ้าเรามีทักษะขั้นพื้นฐานที่แน่นมากพอแล้ว ก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาและค้นพบสไตล์ของตัวเองได้เร็วขึ้นนะคะ สี่ วาดจากจินตนาการและประสบการณ์ส่วนตัว การสร้างงานที่สะท้อนถึงตัวเราเอง หรือวาดในสิ่งที่เราชอบ หรือว่ามีความหมายกับเราเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยสร้างเอกลักษณ์ในสไตล์ของตัวเองค่ะและในขณะเดียวกันเราอาจจะมีแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ของสไตล์งานของเราเนี่ยเพิ่มเข้าไปจะทำให้งานของเราเนี่ยดูมีเอกลักษณ์และมีความหมายมากขึ้นค่ะ ห้า รักษาความสม่ำเสมอในการวาด การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การวาดภาพทุกๆวันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยค้นพบสไตล์ของเราได้เร็วมากขึ้นค่ะ หก รับ feedback ข้อความหรือว่าความคิดเห็นจากคนอื่นๆ เช่น ครู เพื่อน หรือว่าชุมชนออนไลน์ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมุมมองใหม่ๆ และเราสามารถนำความคิดเห็นเหล่านั้นมาพัฒนาสไตล์งานของเราได้ค่ะ เจ็ด ปล่อยให้สไตล์พัฒนา อย่าติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบของสไตล์ สไตล์ของเราอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา อย่ายึดติดกับการหาสไตล์ที่สมบูรณ์แบบในทันที ปล่อยให้สไตล์ของเราพัฒนาตามประสบการณ์และความคิดความสร้างสรรค์ของเราค่ะและเรายังสามารถผสมผสานสไตล์ที่เราชอบด้วยนะคะ หากเราชอบสองสไตล์ขึ้นไป เราสามารถผสมผสานสไตล์ได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราชอบสไตล์อนิเมะและสไตล์ semi-realistic เราก็สามารถผสมผสานความเป็นอนิเมะและความกึ่งสมจริงเนี่ยเข้าด้วยกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะวาดการ์ตูนอนิเมะที่มีความกึ่งสมจริง แบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผสมผสานสไตล์ไม่ได้แค่วาดแค่อนิเมะค่ะการหาสไตล์การวาดภาพของตัวเองนั้น เป็นการใช้ความพยายามที่สูงมากและใช้เวลานานค่ะ บางคนอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีในการค้นหาสไตล์ของตัวเอง อย่าเพิ่งท้อกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นักวาดทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและเทคนิคดีๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ